อันนี้อยู่ที่ไหน
อ๋อเราจะไม่รู้เอง
อะไรนะ
ผาฟ้าเลย
ม่อนพบฟ้า
เออ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ่า
วันนี้เรามากางเต็นท์นอนกันนะครับ
อ่า
เออ <laughs> เอออย่างเดียว อันนี้น้องหมอยช่วยพี่วุฒิบาลักคัก
อืมมาเลยเถอะ
เอาเลยเธอไง เขาสามร้อยยอดกลาง
ถูกวะเนี่ยหนูติดถูกวะเนี่ย
เดี๋ยว
อ่า
รถ
เดี๋ยวเราดูของน้องมอยกลางให้คนอื่นเลยนะครับ
เสียบเสียบรูหนู
เสียบรู้ไหน
เสียบรู
ไอ้แหลมๆเนี่ยเสียบไปอย่างนี้
ใส่เข้ารู
อ๋อ ทำไมพี่ใช้ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ้าว ไปบัวเขาอีกดู
ของเขาดีกว่า ไงไอ้ไง
ป่ะ แล้วเราก็ไปกลางของเราจะมอย
แล้วที่เหลือ
โยนโยนทิ้งไปเลยมอยโยนทิ้งไปเลยมัน
แล้วที่เหลือล่ะ
โยนทิ้งไปเลย
แต่มันไม่น่าปิวหรอกมั้งแค่พี่ก็
ไม่ปิวแล้ว
ไม่ปิวแล้ว
เฮ้ยขอจอยผมแล้วเมื่อคืน
หุ้ยดูเต็นท์พี่กิตซะก่อนอย่างเท่อะ
พี่พี่บีซื้อให้ไม่เคยกลางเลยอะตากลางไม่เป็น พี่บีซื้อให้เนี่ย
อ่ะภายในเดี๋ยวพี่ช่วยพัด
ใครใคร ไม้กลางเต็นท์เลย
อันนี้ไม่น่าใช่ไหม
ไว้ข้างๆไม้ไอ้ตรงนี้ไว้ข้าง
เราเช่าแค่ เหล็กเปเนี่ย
เราก็ดวงดีเนาะเต็นท์ตรงไหนหลังเอาวันนี้หักไป แล้วพี่วุฒิขับแรงหักวะ
ไม่เพิ่งหักเมื่อกี้นี้
อ๋อเองทำหัก
เออ
อ๋อนี่ยอมรับดีดีมาก
คิมใช้คิมเถอะ
กานิเย่ได้ไหมพี่
อีกแล้ว
แต่มันไม่เข้าเลยนะ อานี่เย่ ครีมครีม
อันนี้มามาแล้วครับ น้องมายอมรับว่าน้องมายทำพังเดี๋ยววันนี้เราจะนอนข้างนอกเต็นท์ครับ
โน่นโน่นน่ะเตรียมผ้ามาแล้วนะ นอนข้างนอก
ตรงนี้
ก่อนที่ใส่ แกนก่อน
แล้วไหนเทปดำมา
เดี๋ยวไปเอามาให้
ก็ไปเอามาเลย
กลุ่มใจจริงๆ เราเทปมาแล้ว ซ่อมเต็นท์ซ่อมเต็นท์
อืมคืนนี้เราจะนอนหลับฝันดี ห้ามพลิก ห้ามดิ้น เพราะว่า
ห้ามโกน
ไม่ได้ ถ้า ถ้าโกนพี่อนุญาตให้ ให้ตังค์พี่ร้อยหนึ่งได้
เกี่ยวอะไร
เอากระโกนทีก็ให้ร้อยนึงไงพี่ไม่มีตังค์ใช้
ให้ได้ดูโกน
แล้วก็
หมุนดิ หมุนเต็นท์หมุนเต็นท์ให้ลมเข้าเต็นท์นะข้างๆอ่ะ
ให้ลมเข้าเต็นท์ข้างๆลมมาไหน
เออลงมาหน่อย
ก็ฝั่งนู้นมันก็ต้องบังลม
มาไหนลมเนี่ยลมมาอย่างเงี้ย
ก็หันอย่างเขาไปละให้มันเข้าข้างๆอ่ะ
โอเคโอเค
เออ
ไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวขาหักอีกเดี๋ยวพันกันไม่ไหวไหว
ฝั่งนู้น
โอเค แต่นี้
ช่างตอกพื้นอะ
ต้องตอกตอกเดี๋ยวเพื่อลมมันแรง
อืม
อันนี้มันถอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าถอดหมดมันจะเป็นยังไงครับ ไม้ไปถอดตรงนู้นไหม
มันมีที่ถอดข้างในด้วยสีดำๆมาก
ไม่ใช่
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ลองถอดดิ อ๋อถอดมันก็มันก็เป็นแค่มุมเต็นท์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไงก็อย่าง
เป็นแค่โครงมันเฉยๆอ่ะงั้นปล่อยมันเดี๋ยวมันจะเครียดถอด เดี๋ยวมาเปิดดูที่ว่าข้างในเรานอนกันได้ไหมสามคน
ไม่ได้พี่จะนอนห้อง
เอาอีนอนข้างนอกกันมา
หนูนอน
ไอที่ปัดปิดหัวเต็นท์อยู่ไหนวะ
นอนฝั่งไหนเจ๊เจ๊นอนกลางช่างให้นอนให้จางนอนฝั่งขวาหรือซ้าย
นอนข้างนอก
เดี๋ยวนอนขวาก็ได้ พอห้ามนอนฝั่งไหน คอยตกเหรอ
เขาให้นอนเหนือกับ ออก
เหนือฝั่งโน้น
ออก
ออกก็ฝั่งนี้
เขาตกอยู่ฝั่งนี้ออกก็อยู่ฝั่งนี้
นะ
เนี่ยหันหัวไปหมด ที่จะลืมโอเค เก็บได้ เสร็จแล้ว
นอนฝั่งไหน
เดี๋ยวเราเราอาจจะมารีวิวให้ดูนะครับว่านอนสามคนจะขนาดไหนครับเต็นท์ขนาดนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ไม่หนาวมาก แต่หมอกเยอะมากเลยอะหนาวไหม
ไม่หนาวเพราะไม่ออกไป นอกลมมันแรง นางปันหูอยู่ไหนเต็นท์
หืมนั่งชิวเลย นี่ วิวสวยมากเลยนะคะ นู่น หมอกกำลังลอยไปฝั่งนู้นน่ะนู่นฝั่งนู้นยังหนาเลย ฝั่งนี้ไม่มีหมอกแล้ว
ว่าบอกสองสี
ดูดิลอยมาฝั่งนู้นน่ะนู่นอันนู้นกำลังมา อ่ะอันนี้ไข่หนู หรือไข่พี่
มีใครเหลืออีกอ่ะ
มี <laughs> น้ำยังไม่เด็ดใช่ปะ
ยังไม่เดือด
กินอะไร
ไม่ทานก็ไม่ทานอ่ะ นี่ก็เช็คก่อน
มาม่า
ไปเนี่ย
หนูของเจ๊เจ๊หยิบผิดใช่ไหม
เออ
ต้มยำกุ้ง
พอเปิดว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
เพราะหนูคิดว่าต้มยำกุ้งหนูก็หยิบตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยน
พี่เปลี่ยนไปทันแล้วล่ะ ใส่ไข่ไหมของเองอะ ใส่ปะ
ใส่ก็ได้
นู่นนะไปเอาไข่มาดิ แล้วก็ใส่แก้วกาแฟอะ นะแก้ว
อยู่ไกลจัง
เนี่ยแก้วอยู่ตรงเนี้ย ไข่อยู่นู่น
ไปออกอย่างเดียวไม่เข้า เดียว
มีหลายบ้านโฮมสเตย์มีอาหาร
อุ่นปะ อุ่นเลยไหม
ฮะ
อยู่ตรงเตาอุ่นเลยปะ อุ่นหนูนั่งอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวยังอุ่นอ่ะ
ฮะ
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวก็อุ่นอ่ะ
เออ
นั่งไปนั่งมาไม่
อะไรไม่
ตรงไหนที่ไหนที่ไหนแถวไหนตรงนี้ ไม่เข้า เข้าทางแก่งกระจาน
ใส่ผงเหรอ
วิ่งวิ่งเส้นนั้นน่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไรเครื่องปรุง
ใช่ผงปรุง
อันนี้เขาเรียกว่า
สุดไงรถรถ
อันนี้ผงปรุง
ถ้าทางตัวเมืองเพชรเนี่ยก่อนถึงตัวเมืองเพชร
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงที่ตรงสะพาน
น้ำมันปะ
วังมะนาวเสร็จ
ใช่ไหม
คล้าย
ใช่แล้วมีสะพานโค้ง ไม่ใช่แล้วทีนี้สองแยกป้อง